สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวิดีโอรีวิวตัวรองเท้านะครับยี่ห้อ Gold City เพิ่นตัวนี้ผมเพิ่งจะซื้อมาใหม่นะครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับใครที่แปลกใจนะครับ ช่องนี้ปกติจะทำเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หรือพวกอาหารเสริมบ้างหรือของกินหรืออะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ แต่วันนี้ก็คือเอาตัวนี้มาให้รีวิวดูกันก่อน เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่อยากเอามาอวดให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นรองเท้ายี่ห้อ Gold City ครับ โดยปกติมันก็จะเป็นรองเท้า ยี่ห้อที่ทำเกี่ยวกับรองเท้านักเรียนอะไรเงี้ยคล้ายๆพวกบาจานันยาง อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตัวนี้เขาก็มีทำรองเท้าแฟชั่นด้วย ซึ่งราคามันไม่แพงนะครับ ไอตัวนี้ผมซื้อมาประมาณจาก Lazada เนาะ ราคาประมาณ100ไปปลายๆบวกค่าส่งก็ประมาณ206 บาท ซึ่งถือว่าถูกมากๆเลย เราที่แปลกคือผมซื้อจากร้านค้าทั่วไปอะครับใน Lazada มันราคาแค่นี้ แต่ว่าตอนซื้อกับร้านดูราคาในร้าน Gold City ที่เป็นร้านทางการครับมัน300ก็200ไปปลายๆบวกค่าส่งก็300นิดๆนะครับ ก็เลยแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมร้านทั่วไปมันราคาถูกกว่านะครับ แต่ว่าพอสั่งงานมาดูจริงๆนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวงานตัวรองเท้าค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าใครสังเกตคือมันจะแบบคล้ายๆพวกทรงคล้ายๆพวก Converse อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเราให้ดูกัน ครับ อันนี้คือตัวรองเท้านะครับ อันนี้เป็นรูปดาว อันนี้ก็เป็นโลโก้ Gold City นะครับ อันนี้ข้างหน้า อันนี้ก็ด้านในก็มีเป็นตะไคร่2อันนะครับ ถ้าจะดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่างานค่อนข้างเนียบนะครับ แทบจะไม่มีรอยกาวขอบๆนิดหน่อย แต่ว่าการตัดเย็บหรืออะไรก็ค่อนข้างเนียบนะครับ ค่อนข้างสวยอยู่ นะครับก็ละเอียดดีนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ Gold City อยู่ข้างหลังนะครับ ดูงานแล้วค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จากที่อ่านคอมเมนต์มาตัวนี้ค่อนข้างจะใส่สบายนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมลองแกะตรงพื้นรองเท้ามาดูนะครับ จะเห็นว่าตรงพื้นรองเท้าเนี่ยแผ่นรองเนี่ยมี2ชั้นเลย ซึ่งมันก็นิ่มมากนะครับใส่สบาย เลยแล้วครับ ตัวนี้ ซึ่งราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะซื้อเป็นพวก Converse หรือพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่า Converse เนี่ยไปดูในห้างมาก็1,000 กว่าบาทครับ ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่ แล้วก็ในความรู้สึกเราเราก็มองว่า1,000 กว่าบาทน่าจะไปซื้อรองเท้าแบบผ้าใบหนาๆใส่นุ่มๆอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ารองเท้าแฟชั่นบางๆนี้น่าจะแบบไม่น่าจะแพงขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อเป็นยี่ห้อนี้แทนนะครับ ซึ่งทรงก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าก็ราคาค่อนข้างถูกมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อรองเท้าลักษณะอย่างเงี้ยครับจาก Big C หรืออะไรเงี้ยอย่างพวกยี่ห้อคลิกหรือยี่ห้อที่แบบ no name ครับใน Big C มาใส่ทรงอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันราคา100-200เหมือนกัน แต่ว่าพวกนั้นน่าจะมีปัญหาคือแผ่นรองรองเท้าค่อนข้างบางมากนะครับเพราะงั้นแบบบางเป็นกระดาษแข็งเลยพอใส่แล้วก็ปวดส้นเท้ามากๆครับแต่สำหรับตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่าราคาก็ประมาณ200แต่ว่าแผ่นรองรองเท้าหรืออะไรเงี้ย ถ้าใส่มาค่อนข้างหนาเลย เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาเรื่องว่าใส่แล้วปวดส้นเท้าหรืออะไรเงี้ยครับใส่สบายด้วยแล้วก็มันดูเท่ดีด้วย ถ้าดูจากทรงครับก็คือเหมือน Converse เลยเนี่ยให้ดูอีกทีนะครับปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บ ทรงมันก็จะสวยดีนะครับจากที่ผมดู เนี่ยเหมือน Converse เลย แต่แค่ว่าเป็นยี่ห้อ Gold City แล้วก็ราคาไม่แพงมากอะครับ นี่เป็นสีดำนะครับ อันนี้มันจะเป็นรุ่นGold City Number 15 นะครับ ลองไป search หาได้นะครับใน Lazada ครับ ราคาไม่แพงครับ แนะนำก็ซื้อจากร้านทั่วไปครับ ไม่ต้องซื้อจากของ Gold City โดยตรงก็ได้ เพราะนั่นค่อนข้างราคาสูงกว่าเยอะเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ